นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ